โอ้ย ได้พักผ่อนนิดหน่อย แต่หิว ไม่ได้เอาอะไรไปกิน เดี๋ยวเรามาดูกันว่ายายเพ็ญได้ผักอะไรมั่ง <laughs> มาดูตรงนี้เลยจ้ะ ตรงนี้เลย ตรงนี้เลย อ่ะ อุ้ย <laughs> กล้องมันง่วง เออ อย่างนี้ก็เป็นนะ <laughs> เดี๋ยวยายเพ็ญเอาออกให้ดู นี่ถุงตำแย กะว่าจะเอามาผัดใส่เห็ด ช้ำไหมเนี่ย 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 โอ๊ย โอ๊ย เอ้ย ออกมาละ ถุงอันนี้แน่นหน่อย แล้วก็ผักก็หลายอย่าง โอ๊ย กว่าจะล้วงออกมาได้ เมื่อยแขนเหมือนกัน ผักอันเนี้ย ผักตำแย ยายเพ็ญไม่กล้าออกหรอก เนี่ยค่ะ ต้องใช้ถุงมือเอาไว้อย่างนี้แหละ ไว้คาถุง เนี่ยได้ผักอันนี้ผักคะน้า โอ้ย งาม หลายอย่างมากเลย ถ้าเทออกนี่มันจะปนกันไหมเนี่ย อุ้ย เยอะมาก เยอะมาก อุ้ย เต็มเลย อุ้ย หอม ผักอันนี้หอมหอม ผักเยอะเลยจ้ะเพื่อนๆ นี่ หอม เดี๋ยวยายเพ็ญต้องแยก แยกออกเป็นอย่างๆ ไม่งั้นปนกัน นี่ โอ้ เหนื่อยก็เหนื่อย เดี๋ยวจะไม่เหนื่อยหรอก แต่มันหิว ไม่ได้กินอะไร หอม หอมผัก งามมากเลยค่ะ <laughs> มีความสุขกับการไปเก็บผัก คนรักคือผัก กินมันคนรักนี่แหละ <laughs> ขอบคุณนะคะเพื่อนๆ ยังไงก็ติดตามยายเพ็ญด้วยนะคะ และเดี๋ยวเจอกันอีกค่ะ สวัสดีค่ะ